การรักตัวเองอ่ะมันไม่ใช่รักตัวเองแค่ในวันที่เราเก่งเราสวยเราดี แต่ว่าเราต้องรักตัวเองในทุกๆวันเพราะว่าแค่ฉันเป็นฉันมันก็พอแล้วอ่ะมัน enough แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเราได้เกิดมาในโลกนี้แล้วอ่ะเฮ้ยใช้ชีวิตให้มันดีหน่อยดิวะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MSHAPPYDIET นะคะ ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขกับการดูแลตัวเองในทุกๆวันค่ะ แล้ววันนี้แขกรับเชิญเราก็เป็นคุณ MonaMaison นะคะ
สวัสดีค่ะมนนะคะจาก YouTube MonaMaison ค่ะ
อันนี้มันเป็นแบบ annual check in เพราะปีที่แล้วเราก็มาเจอกันแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
<laughs>
แต่วันนี้จะมาถามเอาเป็นเรื่องการทำงาน การเงินและความรักละกัน holistic wellness มากค่ะ
จริงๆเอาจริงๆเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องไม่ค่อยพูดนะในช่องตัวเองก็ไม่ค่อยพูด
งั้นเราเอาความรัก 90% เลยไหมวันนี้
<laughs> ได้พร้อม
เอาเรื่อง productivity ก่อนเพราะว่าทีมงาน request มาค่ะ เห็นแบบ IG เขียนเลยว่าเป็น productive girly คำว่า productive ของคุณมนแปลว่าอะไรคะ
สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ทำงานมีประสิทธิภาพมากอะปกติเป็นคนไม่ได้ทำงานทั้งวันนะแต่เรารู้สึกว่าในเวลาสั้นๆของเราอะเราทำงานเท่ากับคนอื่นทำงานแบบ2วันและนี่คือการ define productive ของเรา
แล้วทีมงานต้องทำงานได้เลเวลนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ก็คือเราอะพยายามจะปรับให้ความคาดหวังของเรามันไม่ได้ apply กับคนอื่นคือเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนทำอะไรเร็วทีมก็จะบอกพี่มนต์เป็นคนทำทุกอย่างเร็วมากค่ะพูดเร็วคิดเร็วทำเร็วเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนเร็วแต่ว่าคือด้วยความที่เราอยู่ top ขององค์กรเนาะเราต้อง delegate งานให้ทุกคนฉะนั้นอะถูกแล้วที่เราต้องทำงาน speed นี้เพื่อที่จะส่งต่อให้ทุกคนไปทำในสิ่งที่เขาจะต้องทำในหน้าที่เขาได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วสำหรับเราเราก็ happy ในการใช้ชีวิตแบบ productive ของเราซึ่งอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคน
แล้วเอาจริงๆแล้วเหนื่อยบ้างไหมการใช้ชีวิตแบบเนี้ย
ไม่เรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นแบบ true self ของเราอะเราไม่ชอบทำอะไรนานๆเราชอบทำให้มันจบแล้วเราจะได้ไปใช้ชีวิตอันนี้คือ essence ของเราอะบางคนอาจจะมันมี way เนาะของตัวเองใน way ที่แบบเขาอาจจะชอบละเลียดค่อยๆทำไป ค่อยๆทำนู่นที่ทำนี่ทีแต่ของเราอะเราก็คือโฟกัสรวดเดียวจบปุ๊บไปทำอย่างอื่นแล้ว
ก็คืออยากใช้เวลาให้คุ้มค่าจะได้เอาเวลาที่มี 24 ชั่วโมงเท่ากันของทุกคนเนี่ยไปทำให้มันได้หลายๆด้านมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ๆเรารู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีความชอบมีความอยากทำหลายอย่างมากตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราอะยังลองอะไรไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยแล้วเวลาที่เรามี passion กับอะไรอะจะเป็นช่วงเวลาที่แบบเราสามารถทำมันไปได้แบบนานมากคือแบบตื่นขึ้นมาอีกวันนึงคือแบบเด้งแล้วก็คืออยากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบนี้
แต่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยป่ะ
อาจจะไม่ได้เป็นขนาดนั้นแต่ว่ายิ่งโตขึ้นใช่ปะเหมือนพอเราไปมหาลัยปุ๊บเราก็จะได้ discover อะไรหลายๆอย่างมากที่เราชอบหรือว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองอันนี้อยากลองอันนี้มันเลยค่อยๆกลายเป็นแบบนั้นละกันว่าแบบเราอยากจะ make time เพื่อไปลองอันนั้นไปลองอันนี้ไปรู้จักคนนั้นไปรู้จักคนนี้อะไรเงี้ยแล้วยิ่งพอมาเจองานที่ชอบมันยิ่งแบบเหมือนโอกาสมันเยอะไปหมดเลยใช่ใครที่แบบเริ่มเข้าวัย30แล้วเรารู้สึกว่าเราจะเริ่มรู้แนวทางของตัวเองแหละเราจะรู้ว่าเราเก่งอะไรไม่เก่งอะไรพอเราเจอแนวทางที่เราเก่งอะโอกาสมันจะเข้ามาหาเราเยอะมากเลยพอเราเจองานที่ใช่แล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากจะ
แรงเยอะมาก
miss สักโอกาสเลยแต่ว่าถ้าเกิดการที่จะหยิบทุกโอกาสก็อาจจะไม่ถูกเพราะว่ามันอาจจะทำให้แบบเรา burn out ได้แต่ว่าใน เวลาที่เรายังมีแรงอยู่อะเรายังอยากที่จะจัดสรรเวลาให้เราได้ออกไปทำหลาย ๆ อย่าง
แล้วสมมติวันไหนเราแบบปวดท้องเมนเหนื่อยเป็นหวัดอะไรเงี้ยเรารู้สึกหงุดหงิดกับตัวเองไหมหรือว่าเรามีวิธีการดีลกับมัน
ไม่ไม่ เราเป็นคนฟังร่างกายตัวเอง นอกจาก productivity content ในช่องเราแล้วอะเราก็ยังมีคอนเทนต์ในการ self love อยู่ เพราะว่าเราอะเคยผ่านช่วงนั้นมาแล้วไง ช่วงที่แบบอัดแม่งทุกอย่างตึ๊ดๆๆจนแบบไม่อยากทำแล้ว
อ่าอ่า
burn out รู้สึกว่าชีวิตนี้มีแค่นี้เหรอ
อ่า
ตื่นมาแล้วก็เจอแค่งานเองเหรอ คือมันแค่มองเพดานอย่างเดียวอะแล้วรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรแล้วไม่อยากตื่นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอ้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้นะ เราจะวิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็หยุดมันไม่
อืม
sustainable คือทั้งร่างกายทั้งจิตใจอะเวลา burn out ทีนึงเรารู้สึกว่ามันพังอะไม่ได้นะ ต้อง balance ให้มันดีขึ้น เรารู้สึกว่ายิ่งเราใช้ชีวิตไปอะเราจะค่อยๆ พยายามปรับหา balance แล้วก็จะเจอมันในรูปแบบของเราอย่างเราเองก็คือช่วงตั้งแต่ประมาณ
อืมอืมอืม
2-3 ปีที่ผ่านมาเรารู้แล้วเรา prioritize สุขภาพ คือสุขภาพมาก่อน งานโอกาสอะไรทั้งอย่าง it can wait เพราะว่าถ้าสุขภาพเราพังทุกอย่างพังหมด
อ่า
ฉะนั้นเอาสุขภาพเธอให้รอดก่อนให้ดีก่อนนอนให้ดีกินให้ดีออกกำลังกายให้ครบจบ
เออแล้วตอนนี้เราเห็นแบบทุกวันอาทิตย์มนจะไปวิ่งหรือไปทำอะไรสักอย่างใช่ไหมไปวิ่งปะ
ถ้าช่วงอากาศดีอะก็จะพยายามวิ่งทุกอาทิตย์ แต่ว่าคือเราจะเป็นคนที่ออกกำลังกาย 3 ครั้งต่ออาทิตย์ก็คือตั้ง goal ให้ตัวเองแบบนี้
อืม
เรารู้สึกว่า
ออกกำลังกายอะไรบ้างตอนเนี้ย
mix เลยได้หมด อันนี้เป็นตัวอย่าง perfect example ของการฟังร่างกายตัวเองปกติเราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายหนักมาก
อืม
คือแบบเออวิ่งวิ่งก็วิ่งแบบ
CrossFit ป่ะเมื่อก่อน
10-15 โลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ crossfit อย่างที่เมย์บอกเนาะ weight lifting ชอบ cycling ที่มันแบบหูเร็วๆ แรงๆ อะไรอย่างเงี้ย คือมันชอบ แต่ว่าช่วงปีเนี้ยรู้เลยว่าแบบหนักหน่วง ชีวิตการงานค่อนข้างหนัก มัน require ที่เราจะต้องใช้แรงในการ training คนอื่นใช่ปะมันทำให้เราเหนื่อยกายแบบร่างกายมันเหนื่อยมากเลยอะพอไป cycling ไม่ enjoy อีกแล้ว เราก็เลยปรับมาโยคะกับพิลาทิสเออเนี่ยแหละ
อืมอืมอืม
เราก็เลยแบบ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคนที่ไปโยคะเขาถึงไปโยคะ เพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกาย stretching แล้วสามารถได้ strength ด้วยนะ เออ ที่มันเป็นในรูปแบบที่มันแบบ เอ้ย มันใจดีกับตัวเองอะมันไม่แบบ เฮ้ยแก push อีกไปอีกอะไรอย่างเงี้ย เออ เรารู้สึกว่า timing ของแต่ละคนอะมันต้องการสิ่งที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็คือจงฟังร่างกายตัวเองว่าต้องการอะไร
อืม เราว่าประสบการณ์พวกนี้มันจะมากับอายุ
ถูก
พวกเราน่าจะมีความคล้ายกันที่เป็นคน extreme ระดับหนึ่งต้องแบบไปให้สุดก่อนแล้วมันก็จะค่อยๆลดลงมาจนเจอ balance ของตัวเองเนาะถึง
เออ ใช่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 
week อ่ะมันมีเวลาแบ่ง work life balance ยังไง
ของเราเราคิดว่าเรามีอาจจะมีแกนหลักอยู่ไม่กี่อย่างคือการนอนอะการนอนสำคัญเราก็จะพยายามนอน4
อืม
ทุ่มตื่นตี 5พยายามให้ไม่หลุดเพราะว่าถ้าหลุดทีนึงมันก็จะแบบพังๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แกนออกกำลังกายก็คือ
อืม
3 วันต่ออาทิตย์ แล้วก็การกินก็คือ 80-20 กินดี 80 กินตามใจปาก 20 นอกนั้นเรื่องของงานเราว่าด้วยความที่มันแบบงานคอนเทนต์เนาะมันเปลี่ยนไปทุกวันบางทีมีงานวิดีโอสั้นมีงานวิดีโอยาวมีงานออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จัดตามเวลาของงานที่ลูกค้า
อืม
require มาแล้วเราก็ค่อย work around อันนั้น จัด deadline จัดอะไรอย่างเงี้ยคือแค่ลงตารางให้ดีมันก็โอเคแล้ว
อ๋อ แค่ต้องมีแกนหลักที่เราไม่พังเนาะเป็นแกนสุขภาพที่เราต้อง
ใช่ใช่ใช่
keep ไว้ทำช่องโมนามาแบบ productive content แบบอัดแน่นมากเนี่ยอะไรเป็น top ที่แบบมนลองฟังแล้วแบบคนไทยน่าจะมีแบบ concern หรือน่าเป็นห่วงเรื่องนี้มากที่สุดมีไหม
สำหรับเรานะเราคิดว่าเรื่องการเงิน เพราะว่าเรื่องสุขภาพเอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้วอะว่าเราควรจะกินดีอาหาร
อ่า
healthy หน้าตาแบบไหนแล้วว่าคนรู้ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องความสวยความงามแล้วว่าคนไทยอ่ะแสวงหาคอนเทนต์เรื่องนี้มากๆ ชอบดูชอบเสพอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้เป็นห่วงอะไร คนไทยสวย <laughs> แต่ว่าเรื่องของการเงินอ่ะ หลาย ๆ ครั้งที่เราคุยกับเพื่อนเราที่ดูเหมือนรายได้จะเยอะ แต่เฮ้ยทำไมเธอยังไม่ manage เงินเลย บางคนรู้สึกว่าเออใช้เงินไปซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเก็บ หรือว่าถ้าพูดถึงวางแผนเกษียณแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยอ่ะ
พูดเหมือนสามีเราเลยอ่ะเขาทำงานใน finance อย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆ financial literacy เป็นอะไรที่คนไทยไม่มีเลยคือขาดมากๆเลยอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องการเงินมากขึ้นนะคะในช่องมีพูดเยอะเลยนะคะ
ค่ะ Mona's Money Series ค่ะ ไปดูได้นะคะทำไว้ทั้ง playlist คือมีหมดเยอะมาก
พูดถึงเรื่องภายนอกหมดแล้วค่ะคราวนี้อยากมาพูดถึงจิตใจบ้างนะคะ <laughs> Love Life ค่ะ
โอ้ยค่ะ ว่า
เอาเป็นว่า define ก่อนดีกว่าว่าคำว่าความรักเนี่ยแปลว่าอะไร
ความรักของเรามันก็กว้างเนาะเพราะว่าจริงๆ ความรักมันไม่ได้แค่กับความรักในรูปแบบคนรัก มันก็มีความรักในรูปแบบของแบบครอบครัว
อืม
ความรักในรูปแบบเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดี หรือว่าความรักในองค์กรอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างหลากหลาย
เอาความรัก แบบความสัมพันธ์แบบ
แบบคนรัก
ใช่แบบคนรักดีกว่าแบบมีความรักแบบไหนไหมที่คิดว่าแบบเป็นไอเดียเลย
ของเราเรารู้สึกว่ามันต้องมีความใส่ใจ เราว่าถ้าให้ define ความรักมันค่อนข้างยากมาก
เออยากไปคำถาม
ๆเลยแต่ว่าองค์ประกอบของความรักที่ดีแล้วกันเนาะเราว่าสำหรับเราคือความใส่ใจ ความรักที่ดีของเราคือแบบไม่ต้องพูดอะไรมากอะเป็นเรื่องปกติที่คนเราสองคนที่มาจากคนละทาง มาจากคนละไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องสื่อสารกันเยอะๆอะข้อนี้ก็สำคัญก็คือการสื่อสารที่ดี
อืม
open communication เนาะเราสื่อสารว่าเราต้องการอะไรไม่ต้องการอะไร แล้วก็อะไรสำคัญสำหรับเรา อะไรที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราควรจะปรับกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าความใส่ใจอะสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันสำคัญ เพราะว่าความใส่ใจมันค่อนข้างลิงก์กับความโรแมนติกสำหรับเราอะเราเคยถาม
อื มคิดว่าตัวเองเป็นคนโรแมนติกไหม
มาก
จริงเหรอ โห
แต่ว่าคือเราอะเคยนั่งถามตัวเองเพราะว่าบางทีเนาะผู้ชายหลาย
อ่า
ๆ คนเขาอาจจะแบบไม่ได้เป็นคนโรแมนติกมาก หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบแสดงความรักมากอะไรเงี้ยเราเคยนั่งถามตัวเองเลยนะว่าแบบถ้าฉันอยู่แบบไม่มีความโรแมนติกได้ไหมคำตอบคืออยู่ไม่ได้
อ่า
ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แบบคนรักแบบไม่มีความโรแมนติกไม่มีดีกว่า
เดี๋ยวความโรแมนติกแปลว่าอะไรก่อนเพราะว่ามันก็มี love language ที่มันไม่เหมือนกันของแต่ละคนไง
อ่ะเข้าเลย
อ่า
love language จริงๆเราว่า love language เราต้องการทั้ง 5 เราว่าทุกคนต้องการทั้ง 5 เออ
อ่ะแต่มีอะไรเป็น main หลักไงความโรแมนติกของเธอแปลว่าอะไรก่อน
สำหรับเราเราคิดว่า quality time สำคัญ
อ่า
เออ แล้วก็ words of affirmation เราเป็นคนที่แบบ ฉันรู้อยู่แล้วแต่ฉันอยากได้ยิน บอกมาสิว่า เอ้ย ฉันสวย บอกมาสิว่าเธอรักฉัน
เฮ้ย
บอกมาสิว่าเธอคิดถึงฉันอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงมันเรียงเหมือนของเราเลยนะเราก็ต้องการ quality time ก่อนแต่ว่าความโรแมนติกของบางคนมันคืออะไรต้องดินเนอร์ใต้แสงเทียนต้องมีดอกไม้ทุกเดือนหรือเปล่าหรืออะไรต้องพวกนั้นด้วยไหม
เออ เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย ต้อง
แต่อันนั้นมันเริ่มเป็น quality ที่สามก็คืออะไรนะ gift เหรอ
gifts เอาจริงๆ คือเรารู้สึกว่า
ต้องการครบห้าจริง
เราไม่ได้รู้สึกว่า เอ้ย มันต้องมีดินเนอร์ดอกไม้นู่นนี่นั่นทริปอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืมอืมอืม
แต่ว่ามันคือ it's the thoughts that count คือเราอยากได้ความแบบว่า
อ่า
ฉันเห็นว่าเธอแบบอยากไปญี่ปุ่น วันเกิดเธอฉันเลยซื้อทริปให้เราไปญี่ปุ่นด้วยกัน หรือว่าแบบฉันเห็นว่าเธอชอบดอกไม้ วันเนี้ยวันศุกร์ฉันเป็นโอกาสพิเศษฉัน นึกถึงเธอฉันเลยซื้อมาให้เธอเฉยๆ มันเป็นแบบนี้
เราว่าอันนี้ผู้หญิงทุกคนก็อยากได้อะนะแต่
แต่ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่กล้าพูดนะว่าตัวเองต้องการ
เออ ใช่ใช่ใช่ไม่แต่เธอคิดว่าเราจะหา five languages of love ในผู้ชายหนึ่งคนได้จริงๆเหรอที่แบบมีทุกอย่างครบ
ก็เรามีครบได้ทำไมผู้ชายจะมีไม่ได้
เดี๋ยวเราก็เริ่มต้อง reflect สามีตัวเองเลยเนี่ยไม่แต่เราเป็นคนพูดตรงๆมากเลยนะ สมมติเราชอบให้ชมเราก็จะบอกว่าเราชอบให้ชมช่วยชมหน่อยค่ะแล้วสามีฉันก็จะชมแต่ถ้าเราไม่บอกเราว่าบางทีเขาก็ไม่รู้จริงๆมันก็
อืม อืม
take for granted เหมือนเขาไม่ได้ชอบคำชม
จริง
เขาก็ไม่คิดจะต้องพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็บอกไปเลยแต่พูดถึงเรื่อง
เออ เออเออใช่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 
communication มีอีก tips ที่อาจจะคนที่มีคู่หรือยังไม่มีคู่ก็ได้เผื่ออยากทำคือเรากับแฟนอะมีหนังสือเป็นหนังสือตอบคำถาม
อืม อืม
365คำถาม ก็คือเป็นหนึ่งคำถามก่อนนอนทุกคืนทำมา 7 ปีแล้วนะ
อืมอุ้ยดีมากเลยอ่ะ
เออแล้วมันเป็นเหมือนแบบ daily check in เลยอะแล้วมันก็คือแบบหนึ่งเล่ม repeat 3 ปี มันจะเห็นคำตอบของปีที่แล้ว
อื
2 ปีที่แล้วว่าเราความคิดเราเปลี่ยนไปยังไง
ม
เราโตขึ้นยังไงบ้างเราว่ามันดีมากแนะนำค่ะไปคิโนะหรือว่าเอเชียบุ๊กได้เป็นแบบ
อื ม หนังสือชื่อ
couple questions book อะไรอย่างเงี้ยทำมาแบบสี่เล่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะ
อืมเออเออเออดี
เออจากตอนแรกแฟนเราก็งงว่าต้องทำอะไรวะตอนนี้ก็แบบวันนี้ยังไม่ตอบคำถามเลย แล้วคือพวกเราทำกันแบบ religiously
อ๋อ
แบกไปต่างประเทศด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ใช่
เออเราว่ามันเป็น tools ที่แบบผู้ชายหลายคนน่าจะต้องการนะเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าเขาต้องการแต่จริงๆแล้วเขาต้องการเพราะว่าบางทีอ่ะเรารู้ว่าเราต้อง
ใช่
communicate แต่เราไม่รู้ว่าควรจะเอ้ยฉันต้องเริ่มพูดยังไงวะเดี๋ยวมันจะแปลกๆไหมหรืออะไรอะไรเงี้ย
แล้วคำถามของหนังสือเล่มนี้มันจะมีทั้งแบบ serious เลยว่าแบบ what does it means to you right now ไปจนถึงแบบมี 3 ที่ที่ไหนที่อยากไปเที่ยวแล้วยังไม่ได้ไปบ้าง
อืม
อันนี้ก็เพิ่งแบบเนี่ยเห็นไหมที่ที่สามีอยากไปทำไมได้ไปครบแล้วของเรายังไม่ได้ไปเลย
เออ
ปีนี้ก็เลยต้องไปที่ที่เราอยากไปอะไรเงี้ยแบบเออมีหลักฐาน
เออเออเออ
ใช่ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแต่หนังสือเล่มนี้มันจะมีไว้คุยกับตัวเองด้วย หรือจะไว้คุยกับพ่อแม่ก็ได้คือจับคู่กับใครก็ได้ที่เราอยากรู้จักเขามากขึ้นอะไรเงี้ยเรื่องความรักเนี่ยมนว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยมุมมองเรื่องความรักมีเปลี่ยนไปบ้างไหม
อืม อืมอืม เราว่าก็ต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้วเนาะก็คือตามอายุตามประสบการณ์จะบอกว่าเมื่อก่อนอะช่วงแบบเรียนมหาลัยเงี้ยเป็นคนรักที่งี่เง่าแบบงี่เง่าตัวแม่งี่เง่าตัวท็อปเป็นคนแบบอยากได้อะไรต้องได้เธอต้อง
เออ ของมนเปลี่ยนไปยังไง
spoil ฉันอะไรแบบเนี้ยคือผู้ชายมาสายไม่ได้คือแฟนมารับสายก็คือบ่นทั้งที่เขาขับรถแบบชั่วโมงครึ่งมารับเราเป็นแบบนั้นนะเป็นคนนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยประสบการณ์เนาะด้วยคนที่เข้ามาเขาก็แบบสอนเรานะเราว่าทุก
อ่าอ่า
relationship มันสอนเราว่าแบบ
จริงจริง
มันสอนมุมมองเราว่าเรามองความรักยังไงความสัมพันธ์ยังไงอะไรสำคัญสำหรับเราแล้วมันก็สอนเราเกี่ยวกับตัวเราเองด้วยว่าเธอเป็นคนแบบไหนแล้วเธออยากที่จะเป็นคนแบบไหนในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยมีแฟนเก่าเราคนนึงที่เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เราเลิกงี่เง่าจริงๆและไม่ใช่ way ที่เขามาสั่งมาสอนเรานะแต่เป็นวิธีที่เขาโชว์ความรักเนี่ยที่เขาแบบว่ามารับมาส่งไม่เคยบ่นแล้วคนที่นั่งรออยู่เฉยเนี่ยบ่นแล้วก็มีความแบบรักๆเลิกๆใช่ปะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือไปบอกเลิกเขาเองแล้วก็คือต้องขับรถไปง้อเขาตอนนั้นนะเป็นครั้งแรกที่เราขับรถไปบ้านเขาคือ เรารู้สึกว่าเอ้ยบ้านเราก็อยู่คนละฝั่งก็จริง แต่ว่ามันก็มีทางด่วนนี่เราก็ขับไปอ่ะลงทางด่วนเขาบอกว่า ตอนนั้นยัง Google Map ยังแบบยังไม่เสถียรยังอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะคือขับรถตามคำบอกของเขานะ
เออ
ก็คืออ่ะลงทางด่วนปุ๊บขับไปอีกนะขับไปเรื่อยๆ แล้วก็เจออันนี้นะ นานมาก ตอนแรกเรานึกว่าแบบถึงลงทางด่วนปุ๊บเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยไปอีกค่ะ ขับรถไปเฮ้ยยังไม่ถึงอีกเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวทางนี้นะแล้วก็ขับต่ออีกมันไกลมาก เราขับแล้วเราร้องไห้เลยอะเราไม่เคยรู้เลยว่าเขาบ้านไกลขนาดนี้
ซึ้งสิกับที่เขาเคยรับเรามาตลอดเออ
ละอายไม่ใช่เรียกคำว่าซึ้งเรียกคำว่าละอายเรารู้สึกว่าเราทำอย่างนี้กับเขาได้ไงวะคนที่เขารักเราเขาเป็นห่วงเรา
เออขนลุกเลยอะ
หลังจากนั้นเลิกงี่เง่าเลย บอกเลยว่าเลิกงี่เง่าเลยเออเข้าใจแล้วเนี่ยบางทีมัน
เออเออ
take ประสบการณ์แบบนี้ที่มันจะทำให้เรามีแบบตาเราสว่างอะ
อืมอืมอืม
ก่อนหน้านี้เหมือนเราอยู่ใน bubble ของตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าเขารักเราไงแล้วเขาไม่ได้คิดด้วยว่าเขาใจเย็นคือเขาแค่คิดว่าเออเออไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ใจเย็นมากเลยนะ อ๋อ เขาเข้าใจเราในแบบที่เราเป็นงี้
เออใช่จริงๆจริงบางทีอะในชีวิตอะถ้าเราโชคดีเราก็จะเจอเนาะ unconditional love เคยเจอปะ
เราว่าสามีเราก็ให้เราอยู่นะ
เออเออเออมันดีมากเลยเว้ยแบบว่าเราอะรู้สึกว่าแบบมันจะมีแบบว่าคนที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคนคนเนี้ยไม่ว่าฉันจะทำเป็นยังไงในวันที่เป็นแบบไหนเขาจะรู้สึกว่าเออแบบเขาก็จะอยู่ข้างๆเราอะไรเงี้ย
เออ ใช่เพราะว่าเราเคยไปเรียนคอร์สหนึ่งมาแล้วครูก็แบบอธิบายเลยว่า unconditional love คือความรักที่เขารักเราแบบที่เราเป็นโดยไม่ต้องมีคำพ่วงท้ายอะว่าแบบ I love you but
เออ
รักนะแต่ว่าทำแบบนี้ได้ไหม I love you if อะไรอย่างเงี้ยจะไม่มี
อืม
but กับ if แล้วเรารู้สึกว่าสามีเราให้อิสรภาพเราเยอะมากเยอะจนบางทีเราแบบเฮ้ยตกใจจนพ่อแม่เรายังถามเลยแบบไม่คิดจะห้ามเมย์ทำอะไรบ้างหรอแล้วแฟนเราก็แบบทำไมต้องห้ามเราก็แบบเฮ้ยเขาให้ space เราเยอะจริงๆแล้วใน
อืม อื ม อื ม
space นั้นเราก็จะมีความแบบเกรงใจหรือ
อ
whatever ขึ้นมาเองอะมันจะคนละ
ืม
energy กับเวลาเขาห้ามเราทำอะไรอะ
ใช่แล้วเราจะยิ่งอยากทำ
เออ ใช่เราว่าเราน่าจะสไตล์เดียวกันดื้ออะดื้อเออแล้วเห็นหลังๆมนทำแบบ inner work อะไรเงี้ยเยอะมากคิดว่าการทำ
อืม
inner work อ่ะมันแบบทำให้มีทัศนคติต่อคนที่จะเข้ามาในชีวิตต่างไหมเมื่อก่อนตอนเด็กอาจจะแบบสเปคเป็นแบบนี้ value ที่ expect ตอนนี้อาจจะแปลกไปหรือบางทีก็แบบถ้าไม่ได้แบบนี้ฉันอยู่เป็นโสดดีกว่าเทียบกับเมื่อก่อนมีแฟนก็ดีนะหรือแบบอะไรเงี้ยมันทำให้
เราว่าเราเป็นอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วอะคือเราคิดว่าอาจจะเป็น
อืม
ไม่รู้ว่าการปลูกฝังจากแม่ด้วยอะไรเงี้ยแม่จะปลูกฝังเสมอว่าแบบว่าให้รักคนที่เขารักเรามากกว่า
อืม เหมือนคุณย่าฉันเลยอะเป็นเจนเออ
เอ ออาจจะเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆถ้ารักอย่างนั้นมันก็ชีวิตง่ายเนาะแต่ว่าเราอะเคย
เออ อืมอืม
work กับ life coach คนหนึ่งเขาบอกว่าให้รักคนที่รักเท่าๆกัน <laughs> เราถามเขากลับเลยนะว่าแล้วคุณทำได้ไหมคะ
เออ
เราว่ามันยากมากเลยอ่ะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ละกันแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา
เออ
strive ที่จะหาเนาะว่าความรักอะเออถ้ามันเท่ากันมันก็ง่ายกว่า
เออ
แบบว่าถ้าเขารักเรามันก็ดีแหละ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราก็เฉยๆกับเขาหรือว่าแบบเออก็ดีอะแต่ว่าเราไม่ได้รักเขาแบบที่มันมาจากใจจริง
อืมอืม
ๆเรารู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันจะยั่งยืนขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องการทำ
อืม อืม
inner work เรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เอฟเฟกเรื่องแบบเอ้ยการคัดกรองคนขนาดนั้น แต่ว่าเราว่ามันเอฟเฟกตัวเราจากภายในว่าแบบว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราดีหรือยังเราเป็นเวอร์ชั่นที่เรา พร้อมที่จะก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์หรือยังอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องความสัมพันธ์มันไม่ใช่แค่ตัวคนที่จะเข้ามามันคือตัวเราด้วย ว่าเราเองอะทำไมเรายังดึงดูดคนแต่แบบเดิมๆล่ะถูกไหมล่ะเคยคิดไหมว่าแบบเหมือนบางคนอะเจอคนนอกใจก็เจอแต่คนนอกใจ
อืม
หรือว่าแต่ละคนอะมันจะมี way ที่เรา attract คนเข้ามาเนาะ
เราอ่าน Let Them Theory ของ Mel Robbins แล้วเขาก็มี chapter นึงเกี่ยวกับความรักเยอะมาก
อืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่าการเดทคนเนี่ยไม่ได้เพื่อหา
อืม
the one นะ แต่การเดทคนมันเพื่อทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นว่าเราชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร
อื
แล้วถ้าเกิดเรายังได้
ม
pattern คนเดิมๆซ้ำๆเนี่ย คนนอกใจ คนชอบพูดจาไม่ดี เขาบอกว่าสายต่อไปที่เราจะโทรไม่ต้องโทรหาแฟนนะ โทรหา therapist ใช่
therapist
you ควรจะไปทำ inner work you ว่ามันมีอะไรไหมทำให้
อื
you attract คนแบบนี้มาอะไรประมาณเนี้ย
ม แต่ว่าก็ inner work ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะอาจจะเป็นอีกหนึ่งคลิปไปเลยล่ะยาว
โอ้โห หนักมากเราก็ผ่านมาแบบ แต่เราบอกได้เลยนะว่า process การทำมันเหนื่อยมาก ร้องไห้หนักแบบ โอ้โห ทุก emotions มันจะขึ้นมา แต่ว่าวันสุผ่านไปมันเบาขึ้นเยอะ
ถ้าพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วกัน เราว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เราจะไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราไม่มีความสุข
อืม
เราไม่มีปัญหาไว้เรื่อง self worth เราว่าเรามีมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าแบบเราเป็นคนที่แบบว่าจะไม่กระโดดเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่จริงๆอะไรเงี้ยทำให้เวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์แล้วอะเราจะค่อนข้างให้เยอะมากๆก่อนที่เราจะออกมาพยายาม A
เราทำที่สุดแล้ว
B C D ไปเรื่อยๆ
อ่า
จนกว่าที่เราจะรู้สึกว่าหมดแหละ
เหมือน you do your best มองกลับมาจะได้ไม่ regret ว่า you did your part already
ใช่ ใช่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 เพราะว่าแบบไม่รู้เนาะเรารู้สึกว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจคบใครสักคนน่ะมันก็ใช้เวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเข้ามาแล้วอะเราอยากจะทำให้มันดีที่สุด
อืม อืม
แต่ว่าถึงเวลาที่มันจะต้องปล่อยมันก็ต้องปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะคือเราเป็นคนที่แบบปล่อยยากแต่เวลามันหมดอะมันหมดแล้วจริง ๆ ความรักอะเออ <laughs> เออ
โอ้แต่เราว่ามน strong อย่างนี้ได้เพราะว่ามีพวก self esteem อะไรเงี้ยสูงอยู่แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีไง
อืมแต่
งั้นให้กำลังใจคนที่ดูอยู่ดีกว่าว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยมันมีเทคนิคไหมหรือว่ามันจะเริ่มยังไงดี
โอ้โฮเรื่อง self worth นี่มันลึกมากๆเลยคือเรารู้สึกว่าอาจจะเป็น
เออ
เรื่องที่เราต้อง work จากภายในเนาะเรื่อง self love อย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจให้ได้ว่าการรักตัวเองอะมันไม่ใช่รักตัวเองแค่ในวันที่เราเก่งเราสวยเราดี แต่ว่าเราต้องรักตัวเองในทุกๆวัน เพราะว่าแค่ฉันเป็นฉันมันก็พอแล้วอะมัน enough แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเราได้เกิดมาในโลกนี้แล้วอะเฮ้ยใช้ชีวิตให้มันดีหน่อยดิวะกินให้มันดีทำสุขภาพให้มันดีใช้ชีวิตให้มันมีความสุข
อืม
แล้วก็ถ้าใครที่จะเข้ามาเอา energy จากเราไปอะลองคิดดีๆเนาะไม่ว่าจะเป็นใครในชีวิตก็ตามอะเออ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนจะเป็นคนร่วมงานจะเป็นแฟนนะใคร
ใช่ถ้าเกิดเราใช้เวลากับใครแล้วเรารู้สึกว่า energy ที่ฉันเคยมีมันหายไปไหนหมดวะ ออกมาจากเขาแล้วฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยอะเราตัดสินใจได้นะ มันเป็นการตัดสินใจของเราว่า เราจะให้ใครอยู่และไม่อยู่ในชีวิตเราบ้าง แล้วก็คนที่อยู่ข้างๆเราอะใช้เวลากับเราเยอะแค่ไหนอะคิดดูว่าคนคนนี้เขาคู่ควรกับเราหรือยัง คู่ควรกับความรักของเราหรือยัง คู่ควรกับ energy ของเราหรือยัง ถ้าเขายังไม่คู่ควรรอไปก่อนไหมอะให้ตรงนี้เป็นที่ว่างๆก็ได้ ที่ที่เราจะพัฒนาตัวเอง ที่ที่เราจะให้ทุกๆอย่างกับตัวเอง ให้เราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นที่เราภูมิใจ
ว้าวจบแบบสวยๆนะคะ
<laughs>
อ่ะให้ขายช่องค่ะก่อนจบวันนี้แล้วมีผลงานอะไรจะฝากไว้อีกไหมคะ
โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ช่อง MonaMaison นะคะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ turn passion into business นะคะ สามารถไปติดตามดูกันได้ แล้วก็ MonaMaison นะคะ ก็ยังเป็นช่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเหมือนเดิมนะคะ รอบด้านเลยทั้งการเงิน การงานชีวิตส่วนตัว beauty lifestyle นะคะ สามารถไปพัฒนากันได้ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าเกิดอยากให้ชวนมนมาคุยเรื่องอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย
บา ย